สวัสดีค่ะพวกเรา Kiss of Life ค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา Kiss of Life ค่ะ
한 분씩 자기소개.
Julie ค่ะ
สวัสดีค่ะนัตตี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ BELLE ค่ะ HANEUL ค่ะ
งานเมื่อวานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ 어제 KTO Korea Everywhere 어땠어요? 어제 행사.
일단 Korea Everywhere에서 저희 Kiss of Life를 초대해 주셔서 너무 감사했고요. 그리고 일단 태국에 와가지고 많은 태국 팬분들 앞에서 공연을 할 수 있어서 너무 기쁘고 영광스러웠습니다.
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้จัด Korea Everywhere ที่เชิญพวกเรามาในวันเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาส perform ต่อหน้าแฟนๆในเมืองไทยครับคำถามต่อไปนะครับนัตตี้เป็นสาวไทยและนำเสนอประเทศไทยอะไรให้กับเพื่อนๆบ้างครับ
อันดับแรกนะคะนัตตี้ก็แนะนำที่ท่องเที่ยวของไทยให้กับเพื่อนๆแล้วก็อาหารไทยก็แนะนำมาเยอะมากเลยค่ะแล้วก็พวกเราก็ชอบนวดไทยกันมากๆเลยครั้งนี้มาที่ไทยตอนนี้3 วันแล้วนวดทุกวันเลยค่ะ
기자들이 싫대요. 기자들이 통역만 해달래요. 앞으로 좀 나와주실래요? 앞으로. 오케이. 오케이 นะฮะ
แล้วก็ ค่ะ
เสร็จยังโอเคคำถามต่อไปนะฮะโอเคประทับใจอะไรในเมืองไทยกันบ้าง 태국에서 기억에 남는 것, 마음에 들었던 것, 아무거나 좋아요. 음식, 사람, 장소 아무거나.
저 하나 있는데 간식인데 벤또라는 간식을 가장 좋아하고 너무 온 후로 계속 계속 먹고 있습니다.
มีชอบของว่างอย่างหนึ่งค่ะเป็น snack พูดได้ไหมยี่ห้อเป็นจุดๆที่เป็นปลาหมึกตั้งแต่มาเมืองไทยทานทุกวันเลยค่ะ
กินทุกวันเลยค่ะ
กินทุกวันเลยค่ะโอเคแล้วก็เป็นศิลปินใหม่ที่น่าสนใจคุณรู้สึกอย่างไรคืออะไรเอาใหม่ 지금 많은 관심을 받고 있는데 소감이 어떠신지 ได้รับความสนใจจากมากๆจากแฟนๆแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยรู้สึกอย่างไรอย่างนี้แล้วกันนะฮะ 많은 팬과 또 매체 미디어 분들이 관심을 많이 가져주시는데 소감이 어떠신지.
일단 저희가 생각했던 것보다 훨씬 많은 관심과 사랑을 받고 있는 것 같아서 너무 영광스럽고 항상 감사하고 있고요. 저희 앞으로도 더 더 열심히 해야겠다는 그런 마음가짐을 가지게 되는 것 같습니다. 매일매일 공연하는 게 또 더 새롭고 새로운 팬분들 마주하게 되는 게 너무 기쁘고 재밌는 것 같아요.
ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้รับการต้อนรับแล้วก็ให้ความสนใจมากมายขนาดนี้นะครับซึ่งการที่พวกเราได้ perform บนเวทีในแต่ละวันแต่ละครั้งก็จะได้เจอกับผู้คนเจอกับแฟนๆใหม่ๆอยู่ตลอดซึ่งเป็นความสุขของพวกเราค่ะ 자, 마지막 지금 한국 K-pop 아이돌 본인이 지금 뭐라고 해야 되나 흉내나 의상 흉내는 아닌데 그냥 아시죠? อ๋อใช้เกม role model ที่เรียกว่า role model ไอดอลที่อยู่ในดวงใจฮะ
Kiss of Life.
โอเคคำถามต่อไปครับมีสถานที่ท่องเที่ยวในเกาหลีที่คุณอยากจะเชิญชวนทุกๆคนให้ไปเยี่ยมไหม한국에 태국 분들이 꼭 가보셔야 할 곳.
이제 한국에 가시면 사실 여러 가지 명소들이 많지만 코엑스라는 한국의 지하 쇼핑몰이 있는데 거기에서 영화도 볼 수 있고 밥도 먹을 수 있고 또 티타임도 가질 수 있고 책도 읽을 수 있어서 정말 좋은 복합 문화 공간입니다. 꼭 가보시는 걸 추천드립니다.
ก็ขอแนะนำ COEX นะฮะซึ่งเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่อยู่ใต้ดินของกรุงโซลที่เกาหลีนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าไปเนี่ยก็สามารถที่จะไปชมภาพยนตร์ได้ด้วย ไปทานอาหารได้ด้วย ไป แบบ tea time ได้ด้วย แล้วก็ช้อปปิ้งได้ด้วย ซึ่งเป็น แหล่งอะไรนะ multi culture activity ที่ทุกคนสามารถที่จะไปทำได้ในสถานที่เดียวนะครับ마지막으로 팬분들에게 이제 자기 작품 소개, 작품 소개한다. 작품 인사 그리고 활동은 어느 채널 통해서 우리 활동을 지켜볼 수 있는지 부탁드릴게요. สามารถเอาฝากผลงานแล้วก็ติดตามพวกเธอได้ทางไหนนะฮะ
ค่ะตอนนี้พวกเราก็กำลังเตรียมตัวที่จะ comeback กันอยู่นะคะ ในเดือนที่ 11 ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ Kiss of Life กันด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามพวกเราได้ที่ทุกที่เลยค่ะ Kiss of Life Official Instagram Twitter Facebook YouTube everywhere สามารถดูพวกเราได้ที่ทุกที่เลยค่ะ
และสุดท้ายครับช่วยพูดประโยคไอ้เราก็น่ารักทีนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นเลยอ๋อต้องเขียนเหรอ ยาวไป
ทีละประโยคอะไรพี่สมมติไอ
그러면 한 번씩 할게요. 지금 세 가지 장 있으니까 เราก็น่ารัก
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 그거 해보세요. เราก็น่ารัก ที
ทีนี้
นี้ก็ลำบาก
ทีนี้โก้ลำบะ
ทีนี้ก็ลำบาก
ทีนี้โก้ลำบะ
ก็ว้าวุ่นเลย
ก็ว้าวุ่นเลย
โอเค โอเค 시작하겠습니다. 시작.
เราก็น่ารัก
ทีนี้โก้ลำบะ
ก็เราอ้วนเลย
감사합니다. ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับเชิญเลยครับ